เพื่อนๆ วันนี้ได้อะไรตำดี วันนี้จะกินตำไส้ตันนะคะ เพราะว่าตอนที่เราทำ เราเป็นทำตำนะคะ ตอนที่ตำเป็นเมนูที่คนสั่งเยอะมาก แล้วก็ชอบสั่งมาก และดิฉันก็ชอบกินมากเหมือนกันค่ะ มาดูกันค่ะ เราตำเครื่องรวมกันไว้แล้วนะคะ เราตำเครื่องเอาไว้แล้วนะคะ พริกเยอะมาก แล้วก็นี่ไส้ตันที่เราต้มแล้วนะคะ ล้างแล้วต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ มาค่ะ แล้วเดี๋ยวมาทำวิธียำ เอ้ย มาที่วิธีตำกันค่ะ มันจะอร่อยไหม ค่ะ นี่คือตำไส้ตันนะคะ โอ้ย บอกบ่อยๆ ดูสิ อุ้ย สีสันเผ็ดมาก คำพอดีคำเลยนะคะ ชิ้นโตแบบสะใจมากเลยนะคะ เป็นคนที่ชอบกินตำนะฮะ แล้วก็ช่วงหนึ่งก็เคยทำตำนะคะ ทำยำนะคะ ดูสิคะสีสัน มาค่ะ เราพร้อมที่จะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิ อู้ย น่าทานมากเลยอ่ะ โอ้ย ใครชอบก็แวะมากินข้าวด้วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ดูดิ ว้าว นี่แหละค่ะ เป็นเมนูที่คนสั่งบ่อยมาก แล้วก็ชอบกินมาก แล้วก็ชอบทำยำมากค่ะ มาค่ะ ตักใส่จานได้เลย แล้วเราไปกินกันเลยดีกว่านะคะ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ดูสิ อู้ น่ากินมากเลย ดูสิ อุ้ย น้ำลายแตกเลยค่ะ น้ำลายไหลมากเลย ดูสิ สีสันไหมคะ ว้าว มาค่ะ มากินตำไส้ตันด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เป็นยังไงคะ หน้าตาน่าทานหรือเปล่าเอ่ย อู้ ตายแล้ว น้ำลายไหลเลยค่ะ ชิ้นจุกๆ เต็มคำเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆ ก็มากินข้าวด้วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงคะ ไปค่ะ กินข้าวกันเถอะ มาค่ะ มากินตำไส้ตันกันนะคะ นี่ไง น่าอร่อยไหมคะ น่ากินไหม แซ่บอยู่เด้อค่ะ ขอบอก มา มากินนำกันพี่ นี่ค่ะ ตำเอง <laughs> นี่ค่ะ หน้าตาคนตำ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มาค่ะ มากินข้าว เราค่อยทำงานเนาะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้า